มาทำงานประเทศไทยแหละ บ่ฮู้จักวิธีเก็บเงินเนาะบ่าวต้นสิบอกเนาะทุกคน ซื้อกับข้าวมาทำกินเองเนาะซื้อกับข้าวมาทำกินเองคืออันนี้สองร้อยสี่สิบบาทเนาะสองร้อยสี่สิบบาท ถ้าเราไปซื้อเนาะถ้าเราไปซื้ออาหารตามสั่งก็ กล่องละห้าสิบเนาะ วันละสามกล่องหนึ่งร้อยห้าสิบเนาะ เงิน สองร้อยสี่สิบกินไม่ได้สองวันแต่อันนี้บ่าวต้นน่าจะได้กินได้อยู่สี่วันพอละทุกคนสี่วัน สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชม เอฟ ซี ไทยลาวเมื่อสุขุสุขคนเนาะวันนี้บ่าวต้นมาแหวกแนวนิดนึงทุกคนเนาะคือบ่าวต้นไปตลาดมา บ่าวต้นก็ซื้อไก่บ้านมาทุกคนไก่บ้าน โลละหนึ่งร้อยแปดสิบทุกคน ตัวนี้เป็นโลนึงพอดีคือบ่าวต้นจะทำแกงอ่อมเนาะแกงอ่อมแล้วก็ ทำแกงอ่อมทำตัว แล้วก็ใส่ถุงไว้ใส่ตู้เย็นไว้ให้แม่ลูกอ่อนเนาะที่เลี้ยงลูกอยู่อยู่บ้านให้น้องมนเนาะบ่าวต้นจะทำแกงอ่อมวันนี้ บ่าวต้นก็ มีมะเขือผักชีลาว ข่าตะไคร้ต้นหอม แล้วก็ ผักที่ บำรุงแม่ลูกอ่อนน้ำนมเนาะดีคือหัวปลีทุกคน แล้วก็ ใบแมงลักเนาะบ่าวต้นจะทำวันนี้แกงอ่อมทุกคน ก่อนอื่นหมดก็บ่าวต้นก็หั่นผักก่อนทุกคน หั่นผักก่อน นี่หั่นใส่ นี่ก่อน เนาะอ่อมใส่มะเขือ ทุกคนคือตอนนี้กับบ่าวต้นกับซับไก่เนาะซับไก่ไปที่เรียบร้อยนี่คือไก่บ้านหนึ่งกิโลเนาะหนึ่งร้อยแปดสิบบาททุกคนเนาะหนึ่งกิโลหนึ่งร้อยแปดสิบบาทคือบ่าวต้นสิอ่อมทุกคน อ่อมแบบ สูตร อ่าประเทศลาวเนาะคืออ่อมใส่ข้าวเบื่อแล้วก็ ข้าวเบื่อคืออะไรเนาะบางทีคนอ่าภาคใต้หรือว่าคน อ่ากรุงเทพอาจจะบ่รู้จักข้าวเบื่อก็คือเอาข้าวเหนียวมาแช่เนาะ ข้าวเหนียวมาแช่แล้วก็ตำใส่พริกแห้งเนาะทุกคนแล้วก็ใส่นี่น้ำนี่ ทุกคนบ่าวต้นสิเฮ็ดมื้อนี้ มาพี่น้องมากินนำกันเด้อทุกคน มากินอ่อมไก่แบบลาวๆ ฝีมือบ่าวต้นทำครับทุกคน บ่าวต้นก็นึ่งข้าวเหนียวทุกคนนึ่งข้าวเหนียวพร้อมนี่นะนึ่งข้าวเหนียวพร้อมนี่ไก่ก็ประมาณนี้ นี่ครับทุกคนนี่คือข้าวเบื่อใส่ใส่พริกแห้งเนาะแล้วก็ตำครับทุกคนตำอาจจะใส่เกลือนิดนึงใส่เกลือนิดนึงครับทุกคนเกลือนิดนึง บางคนถามว่าโอ้น้องมนต์เฮ็ดกับข้าวเป็นบ่น้องมนต์เพิ่นก็เฮ็ดกับข้าวเป็นอยู่พี่น้องเอ้ยเพิ่นเฮ็ดกับข้าวเป็นอยู่ต้มไข่ไข่เจียวเพิ่นเฮ็ดเป็นอยู่น้องมนต์ก็ได้อาหารตามสั่งเนาะเพราะว่าเพิ่นขายอาหารตามสั่งเพิ่นเฮ็ดเป็นอยู่ถ้าว่าแกงองแกงอ้อมแบบอาหารแบบบ้านๆเฮานี่คือว่าเพิ่นยังเฮ็ดบ่เป็นทุกคนอ่าเสียงน้องเมษาเนาะอ่าอ่าเสียงน้องเมษาอยู่คนเดียวอะไรลูกร้องทำไมครับหัวเราะหรือว่าร้องไห้จ๊ะน้องจ๊ะ หลังจากสับไก่เสร็จแล้วทุกคนก็เอามาคั่วนะคั่วคือบ่าวต้นก็เอาน้ำกับข้าวเบื่อลงไปเนาะคั่วไก่ให้สุกทุกคนคั่วไก่ให้สุกก่อนคั่วไก่ให้สุกใส่เครื่องปรุงครับถ้าใครไม่กินปลาร้าก็ใส่น้ำปลาครับใส่เกลือครับแต่ว่าบ่าวต้นคือขาดขาดปลาร้าบ่ได้นะทุกคนขาดปลาร้าบ่ได้อ่าเกี่ยวกับกับข้าวลาวๆกับข้าวอีสานนี่คือบ่าวต้นต้องใส่ปลาแดกทุกคนต้องใส่ปลาแดกเนาะคั่วไก่ให้มันสุกเนาะปรุงรสตามใจชอบใส่ผงชูรสใส่ปลาร้าใส่เกลือนิดนึงทุกคนแล้วรอให้ไก่สุกค่อยเอาผักมาลงทุกคนรอให้ไก่สุกค่อยเอาผักมาลงแล้วก็ต้มผักให้เปื่อยเนาะนี่ทุกคนไก่บ้านหนึ่งโลอันนี้คือวิธีทำแบบบ้านบ่าวต้นเลยนะทุกคนทำแบบลาวๆเลยอ่อมไก่บ้านเนาะเอาเก็บไว้ใส่ตู้เย็นให้แฟนกินเลี้ยงลูกเนาะตอนนี้คือบ่าวต้นปรุงรสเรียบร้อยทุกคนเนาะปรุงรสเรียบร้อยแล้วก็ใส่ผักทุกคนใส่ผักใส่มะเขือเนาะตอนนี้ก็คือรอให้มะเขือเปื่อยรอให้มะเขือเปื่อยก็เอาใส่ใบแมงลักตบท้ายเนาะก็เป็นอันที่ว่าเรียบร้อยนี่ทุกคนเด้อนี่อ่อมไก่บ่าวต้นต้นอ่อมไก่แบบนี้นี่ทุกคนนี่นะพี่น้องมากินน้ำกันเด้อมากินอ่อมไก่บ้านบ่าวต้นเนาะสูตรลาวๆนี่ล่ะ อ่างบประมาณหม้อนี้ก็ อยู่ประมาณสองร้อยสี่สิบบาททุกคนสองร้อยสี่สิบบาท ก็กินได้หลายวันอยู่สามวันสี่วันพู้นแหละพี่น้อง สามวันสี่วันวิธีประหยัดเนาะวิธีประหยัดงบ วิธีอ่า ใช้จ่ายแบบบ่ฟุ่มเฟือยเนาะของบ่าวต้น เขามาทำงาน ต่างประเทศเขาก็ต้องมาหาเงินทุกคนเขาก็ต้องเก็บอบออม คนออมสิ่งใดที่ประหยัดได้ก็ประหยัด เนาะ สำหรับคนใดที่มาทำงานประเทศไทยแหละ บ่ฮู้จักวิธีเก็บเงินเนาะบ่าวต้นสิบอกเนาะทุกคนซื้อกับข้าวมาทำกินเองเนาะซื้อกับข้าวมาทำกินเองคืออันนี้สองร้อยสี่สิบบาทเนาะ สองร้อยสี่สิบบาท ถ้าเราไปซื้อเนาะถ้าเราไปซื้ออาหารตามสั่งก็ กล่องละห้าสิบเนาะ วันละสามกล่องหนึ่งร้อยห้าสิบเนาะ เงิน สองร้อยสี่สิบกินไม่ได้สองวันแต่อันนี้บ่าวต้นน่าจะได้กินได้อยู่สี่วันพอละทุกคนสี่วัน นี่วิธีประหยัดเงินของบ่าวต้นทุกคน เนาะ คือว่าถามว่ากินดีอยู่ดีบ่สำนี่ โอ้บ่าวต้นบอกเลยว่ากินดีอยู่ดีได้ทุกคนแต่ก่อนนะคือบ้านอ่าคือพ่อบ่าวต้นนะมีลูกหลายคนเนาะ ปลาช่อน ตัวหนึ่ง เอามาป่นทุกคนเอามาป่นแล้วก็กินกับ ผักลวกเนาะปลาช่อนตัวหนึ่งกินได้แปดเก้าคน เนาะไข่หนึ่งฟอง บ่าวต้นเอามาขั่วไข่เนาะขั่วไข่เอามาใส่ขั่วใส่น้ำแล้วก็ เกลือพริกแห้งเนาะแต่ก่อนคือขั่วไข่พี่น้องทางภาคอีสานอาจจะหูจักขั่วไข่เนาะ คือบ่าวต้นไข่ฟองหนึ่งนี่กินสองคนทุกคนเอามาขั่วตอนตอนตอนบ่าวต้นยังน้อยนะตอนบ่าวต้นเข้าโรงเรียน ถามว่าตอนนี้อยู่ดีกินดีบ่สำหรับบ่าวต้นนี่ถือว่าอยู่ดีกินดีสุดเลยสำหรับทุกคนอยู่ดีกินดีสุดแล้วสำหรับบ่าวต้นได้อืมเพราะว่าแต่บ่าวต้นเกิดมากับบ่าวต้นก็ อ่าลำบากอยู่แล้วทุกคนบ่าวต้นลำบากอยู่แล้ว เนาะ เพราะฉะนั้นแล้วบ่าวต้นแบบว่าได้กินสำนี้ถือว่าโอ้บ่าวต้นอยากขอบคุญขอบคุณประเทศไทยได้ทุกคนที่ให้บ่าวต้นได้ ได้แบบ อ่ามีความสามารถว่าง่ายๆซะซื้อไก่ซื้อไก่บ้านเป็น เป็นโตน่ะมามาเฮ็ดกับข้าวกินนะอืม เนาะบ่าวต้นอยากขอบคุญขอบคุณประเทศไทยได้ เนาะเพราะว่า อ่ามองย้อนกลับไปตอนบ่าวต้นอายุเนาะตอนบ่าวต้นเกิดเกิดมานะบ่าวต้นจำความได้นะ บ่าวต้นก็เคยลำบากมาตลอดลำบากมาตลอดแม้แต่กระทั่งแบบว่า อ่าขอโทษพี่น้องนำกางเกงในที่ใส่ยังบ่มีเนาะกางเกงในที่ใส่ยังบ่มี เพราะฉะนั้นแล้วบ่าวต้นบอกตรงๆเลยว่า ทุกสิ่งทุกอย่างบ่าวต้นได้จากประเทศไทยนะบ่าวต้นแบบว่าขอบคุญขอบคุณประเทศไทยโดยตรงเลยนะ คนอื่นบ่อยากขอบคุณก็อย่าบ่าวต้นนี่คือขอบคุณขอบคุณบางคนคิดว่า เออเป็นหยังคือขอบคุณขอบคุณประเทศไทย เอ้า ก็บ่าวต้นมีอยู่มีกินเพราะประเทศไทยถามว่าอยู่บ้านมีอยู่มีกินบ่ก็มีอยู่มีกินแต่มันบ่แบบนี้เนาะ มันบ่มีเงินเก็บเออคืออยู่บ้านบ่าวต้นบ่าวต้นก็เคยอยู่อยู่ ก็มีอยู่มีกินบ่มีอยู่มีกินแต่ว่า อยู่บ้านเฮาเนาะ สิซื้อมักทุเรียนกินกล้าซื้อบ่บ่กล้าซื้อทุกคน อ่าสิซื้อ เค เอฟ ซี กินกล้าซื้อบ่สิซื้อพิซซ่าฮัทกล้าซื้อบ่บ่กล้าซื้อคันคืออยู่ประเทศไทยบ่ต้นกล้าซื้อกินเนาะกล้าซื้อกินอืม เป็นหยังจึงขอบคุณ บางคนบอกว่าเฮามาเฮาก็เอาเอาเอาแรงมามามาแลกกับงานเนาะ คือสาวเขมรเว้า คือว่าคนเขมรมา อ่าประเทศไทยบ่ได้มาแบบว่า ขออยู่บ้านคนไทยซื่อๆมาขอกินข้าวคนไทยซื่อๆ อันนั้นก็ถืกเนาะแต่ว่าถ้าบ่มีประเทศไทย แล้วคุณจะไปประเทศไหนถามแหน่เอาแล้วคุณจะไปประเทศไหน อันบ่ต้นก็งึดได้พวกแนวคิดดักดานนะแบบว่า ต้องขอบคุณทำไมประเทศไทย เอา ถ้าไม่มีประเทศไทยแล้วคุณจะไปอยู่ประเทศไหนถามแหน่ เอาสมมุติว่าบ่าวต้นมี มีที่นาเนาะมีที่นา และคนอื่นบ่มีที่นา คนอื่นมาเฮ็ดนำบ่าวต้น บ่คนอื่นมาเฮ็ดนำบ่าวต้นบ่าวต้นแบ่งข้าวให้ และสิให้บ่าวต้นนี่บ่ไปขอบคุณคนที่มาเฮ็ดนานำบ่าวต้น ก็ต้องแบบคนที่มาเฮ็ดนานำบ่าวต้นที่ขอบคุณขอบคุณบ่าวต้นเพราะบ่าวต้นมีนาให้เฮ็ดอันนี้คือกันประเทศไทยคือกันทุกคนเนาะ อืม คน นี่ เอา นี่พี่น้องเสร็จเรียบร้อยเนาะทุกคนเสร็จเรียบร้อยคือว่าบ่าวต้นข้าวเหนียวกับบ่าวต้นก็หนึ่งคือ หนึ่งเองเนาะทุกคนบ่าวต้นก็หนึ่งเองนี่เสร็จเรียบร้อย ทุกคนมากินด้วยกันครับนี่นี่ มันจะแกงอ่อมมันก็ มันเป็นน้ำน้ำนิดๆแบบนี้ทุกคนแล้วก็ อันเหนียวเหนียวข้าวเบื่อหน่อยนึงเนาะทุกคนข้าวหอมแกงอ่อมทุกคน บ่าวต้นก็โอ้โหทุกคน อืม โอ้โหแต่ก็แต่ทุกคนทำกับข้าวเนาะ ทำกับข้าว เอาสำหรับคลิปนี้เนาะทุกคนบ่าวต้นกับแซมลาพาจากพี่จากน้องเนาะขอบคุญขอบคุณที่ให้กำลังใจเนาะทุกคนขอบคุณขอบคุณประเทศไทยเนาะถ้าไม่มีประเทศไทย อ่าพวกเราสองคนก็ได้อ่าอาจจะไม่ได้มานั่งอยู่ที่นี่เนาะ แล้วก็มีทายาทคนหนึ่งเนาะน้องเมษาหรือว่าเด็กหญิงโบริตานั่นเองทุกคนเนาะ มาทุกคนมากินกองไฟนะบ่าวต้นเนาะขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่ให้กำลังใจบ่าวต้นเด้อแล้วก็น้องมนน้องเมษาเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะบ่าวต้นก็สิอำลาพาจากพี่จากน้องก็ขอให้ทุกคน เอฟ ซี ทุกคนมีจงมีแต่ความสุขความเจริญเนาะ สุขภาพแข็งแรงตลอดปีตลอดไปสำหรับคลิปนี้บ่าวต้นขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม